วิธีสังเกตคนที่คุยนะคะว่าใช่สแกมเมอร์หรือเปล่านะคะ คุณก็สังเกตได้เอาจากที่นี่เนาะข้อแรกเลยคุยกับเราแบบจริงจังนะคะ คือไม่เคยขออะไรเราเลยอ่ะไม่เคยขออะไรเราเลย เราก็ต้องดูอีกนะคะว่าสุดท้ายมันจะแอบแบบเอาส่งอะไรมาให้เราหรือเปล่า คุยจริงจังไม่เคยขออะไรไม่เคยพูดเรื่องเงินไม่เคยอะไรอยู่ๆวันดีคืนดีส่งของ อันนี้ก็คือสแกมเมอร์นะคะแม่เนาะข้อที่ 2 คือเวลาเราโทรไปเนี่ยไม่รับ ไม่รับเลย เวลาเราโทรวิดีโอคอลไปไม่เคยรับเลยค่ะ แต่เขาจะ call มาเอง เขาจะเป็นฝ่ายโทรมาเอง แล้วก็เป็นการคุยที่แบบว่า นิดเดียวแล้วก็ตัดฉุบไปทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยเขาตรงปกนะ อันนี้ก็คือสแกมเมอร์นะจ๊ะ เพราะอะไรเวลาเราโทรไปไม่รับเพราะมันกำลังตั้งกล้องอยู่ มันกำลังเตรียมอยู่ว่าจะวิดีโออันไหนนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ คุณเริ่มรู้สึกเอ๊ะในใจแล้วอ่ะคุณจับสัญญาณได้จากตัวคุณ inside นะคะ จากข้างในของคุณเนี่ย จากจิตใต้สำนึกบอกคุณอยู่ว่า เธอ มันเอ๊ะแล้วนะ นี่มันแบบใช่หรือเปล่าเนี่ย เมื่อคุณเอ๊ะแล้วนะคะ คุณต้องเชื่อมั่นในตัวเองนะ ไปถามผู้รู้ช่วย confirm ว่าคนนี้ควรจะคุยต่อไหม ถ้าสมมุติว่าไม่คุยต่อคุณจะได้ไม่ต้องเสียเวลา โอเคไหมคะ ไม่รู้จะไปถามใครก็ถามโค้ชเอ็มก็ได้นะคะ ทักที่ Line IDE เนาะที่เอ็มนะคะ ใต้ลิงก์นะคะ คุณก็ทักมาใต้คอมเมนต์นั่นแหละนะคะโค้ชเอ็มจะโพสต์ใต้คอมเมนต์ไว้เลยนะคะ ข้อที่ 4 คือเขาวิดีโอคอลมาหาคุณนะ เวลาที่เขาพูดคุยกับคุณวิดีโอคอลก็จะตัดไป พูดง่ายๆว่าคือมันจะเป็นแบบนี้ทุกคน มันจะเป็นวิดีโอที่แบบเหมือนตื่นนอนโค้ชเอ็มจะยกตัวอย่างเหมือนตื่นนอนแล้วก็คือหันหน้าไปทางอื่น Good morning how are you แล้วมันก็พูดไปเรื่อย คุณก็เหมือนจะแบบว่า อะไรวะเนี่ย คือแบบว่าเฮ้ยมันเขาคุยกับเราหรือเปล่า หรือว่าเขาไม่ได้คุยกับเรา คุณแอบสงสัย พูดง่ายๆว่าคุณอาจจะแชทกับเขาช่วงเวลาที่มันเช้าๆ แล้วมันก็จะแบบดันวิดีโอคอลมาหาคุณตอนช่วงเช้าๆ วิดีโอนานอยู่นะ ประมาณสักแบบ2-3-4 นาทีได้อะอ๋อ มันไม่ได้1นาทีตัดนะคะโค้ชแต่คุณดูดีๆว่าตาเขาจะไม่ eye contact กับคุณ มันจะไม่มีการจ้องตา แต่มันจะมองไปหน้าต่างมองไปเรื่อยค่ะ แล้วมันก็พูดไปเรื่อยพูดคนเดียว แล้วก็เล่า คือไม่ได้ถามตอบกับคุณ แต่จะเป็นการเล่าตัวเองอะเล่าไปเรื่อย เล่าเรื่องตัวเอง เล่าอะไรไปไม่รู้ ถ้าคุณฟังภาษาอังกฤษออกคุณก็เข้าใจ แต่ถ้าคุณฟังไม่ออกก็เหมือนเขากำลังบ่นอะไรของเขาไปอะแต่แบบไม่ได้contact หรือพูดอะไรกับคุณ แค่ทักทายแบบฮัลโหลหันหน้ามานิดนึง แล้วก็หันไปที่อื่นแหละ อันนี้คือเป็นสแกมเมอร์นะจ๊ะแม่เนาะ อันดับที่ 5 นะคะ อันดับที่ 5 คือ ภาพวิดีโอมันไม่ชัดเจนนะคะ ภาพวิดีโอคือแบบว่า เหมือนการตัดต่ออะเหมือนแบบมันไม่ได้เคลียร์นะคะ เป็นแบบบางทีก็เหมือนภาพเก่า เหมือนภาพมันไม่ชัดน่ะ เออ แต่บางคนก็แบบอาจจะไม่เข้าใจสัญญาณมันไม่ดีหรือเปล่า มันไม่ใช่นะคะ มันไม่ใช่ คือมันเป็นภาพแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ซึ่งมันเป็นภาพตัดต่อ เวลาเราจะหาแฟนฝรั่งเราต้องแบบ เอ๊ะ เอ๊ะ นิดนึงนะคะ ข้อสุดท้ายข้อที่ 6 คือ คุณรู้สึกว่ามันไม่น่าจะใช่ละ หลังจากที่แบบว่าคุยกันมาปรื๊ดตามที่สเต็ปที่โค้ชเอมบอกแล้วคุณมีความรู้สึกแบบ เฮ้ย มันจริงหรือเปล่าวะเนี่ย มันเหมือนเข้าข่ายที่โค้ชเอมพูดหลายๆคลิปหรือเปล่า ถ้าไม่น่าจะใช่นะคะ ก็คือมันไม่น่าจะใช่แล้วค่ะจำเอาไว้ว่าผู้ชายไม่ได้มีคนเดียวบนโลกใบนี้ อย่าเสียเวลาคุยกับคนที่ไม่ใช่ บางคนนะรู้ทั้งรู้ว่าเป็นสแกมเมอร์ก็ไม่เป็นไรค่ะโค้ชคุยต่อ ยิ่งคุณคุยต่อจำเอาไว้เลย คุณจะตัดโอกาสให้คู่แท้ของคุณน่ะเข้ามาหาคุณนะ เพราะอะไรมันเหมือนมีคนนึงมาแทนที่อยู่อ่ะ อีกคนนึงมันจะรอเข้ามา มันจะเข้ามายังไง มันไม่ได้เข้าค่ะ ดังนั้นถ้าคุณอยากเคลียร์ตัวเอง เคลียร์พลังงาน คุณต้องตัดอะไรที่มันไม่ใช่ออกจากชีวิต แล้วเปิดรับสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตโอเคนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามโค้ชชะเอม ฝากกดใจ กดคอมเมนต์ และกดแชร์ให้โค้ชด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป บ๊ายบายค่ะ